กดติดตามเพจได้ที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
A feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PANNAWAT Channel นะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Riktor นะครับ วันนี้อยู่มาเล่นเป็นตำแหน่งของ offlane ครับผมก็ก่อนรับชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ
Only bad soldiers.
มาส่วนพลังแฝงผมเล่นเป็นผีเสื้อเหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอโอเมนนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันดีอยู่นะใช้ต่อใช้อะไรในเลนค่อนข้างดีนะครับ ด้วย skill ของริกเตอร์เนี่ย ถือว่าเก่งอยู่แล้วนะ ในเรื่องของพวกต้นเกมกลางเกมแบบนี้ แค่ skill สองเมื่อกี้ก็เจ็บอยู่นะ <laughs> ตัวเราค่อนข้างจะเล่นกับคีร่าได้ดีนะ สองที หลบไป สำหรับสาย off ที่โดนทำบ้างนะแบบเจอคีร่าแบบนี้อยากจีบตัวอะไรมานะ ก็แนะนำเป็นริกเตอร์ได้นะ เพราะว่ามันสามารถที่จะหลบ skill ได้นะครับ หลบ skill เหยียบของมันนะ มันก็จะ fail นะ แต่ว่าต้องการระยะกาดจังหวะดีๆนะครับ ถ้าเหยียบพลาดปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถที่จะสวนได้นะ
This is what I live for.
เดี๋ยวเราเคลียร์กลางให้เพื่อนเลยนะครับ รู้สึกว่าด้านบนนะ จะมีการ fight ขึ้น ด้านล่างก็ปล่อยบูราดเคลียร์นะครับ แบบนี้จะได้ไม่ต้องทิ้ง wave หรือว่าทำอะไรช้าเกินไปนะ ขอสักคิวได้ไหม
Can be more intoxicating
เหมือนจะ มาช้าไปนะ <laughs> ไม่ได้ว่ะถอยเลยถอยเลยไม่เป็นไรก็เดินกลับนะครับ ส่วนมากริกเตอร์เนี่ยจะเล่นแบบสายเดินเร็วนะ
Walk the edge of the darkness
เคลียร์ ก่อนเติมก่อนเลย
How ironic.
แต่ว่าในเลนตอนนี้ค่อนข้างจะหนาหน่อยนะสำหรับวันเดอร์ ปล่อยเข้าไป ตัวเราสู้วันเดอร์ยากนะครับ ตัวมันค่อนข้างที่จะแบบอารมณ์แบบมาใครก็ได้อะ พร้อมเดินใส่เลย โอเค timing ป่าเราล่างนะครับ เราขึ้นมาเราเคลียร์กลาง หรือว่าเราเติมได้นะครับ ปล่อยให้ป่าเก็บ wave ไปนะ เฮ้ย ยืนนิ่งทำไมเนี่ย โอ้โห หลอกเหรอ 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 ทีเดียว โอ้โห ไม่ได้วะ เสียดายจัด ยังไงอะ จัดเกี่ยว หรือโดนเขาเกี่ยว มีหน้า ถอยมาน่าจะดีกว่านะ
Being on the hunt can be more intoxicating
มาเติมไฟไม่ได้อะไรอีกแล้วนะ
spirit.
ค่อนข้างเจ็บเหมือนกันนะ ปั๊บ เฮ้ย อันติแล้วเราแค่รอจังหวะนะครับ ปีงัด งัดอีกทีเรียบร้อยผม เฮ้ย อืม เลือดแค่นี้อย่างห้าว เดี๋ยวฝากไว้ก่อน คิล่า เดี๋ยวมาคิดบัญชี
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
เดินเรื่อยๆครับ เดินบ่อยๆ
How ironic.
โอเค เดี๋ยวเราต้องรอเคลียร์ล่างด้วยนะครับ พยายามเล่นดาบน้ำไว้ก็ได้นะ เพราะว่าระยะมันค่อนข้างที่จะไกลนะครับ วิ เล่นได้เนี่ย งัดสองที ดาบน้ำสะบัดออกไป ตี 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 สอง ทีเดียวครับผม โห เกือบโดนเหมือนกันนะเนี่ย วันเดอร์ตามหลังมา เดี๋ยวเราวาร์ปหลังป้อมเลย โอ้ เป็นไง สู้ได้เฉย ขนาดเลือด ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
พยายามเล่นแบบผมก็ได้นะ ถ้าตัวสู้เลนไม่ได้นะ ก็อย่าไปฝืนแบบ คือตัวมันสู้ไม่ได้แล้วอ่ะ คือยังไงเราก็ไม่ไฟท์กับมันนะครับ อีกอย่างมันอาจจะแบบล่อให้เราแบบ
This is what I live for.
บวก ด้วยแบบนี้ แบบทำเป็นเลือดน้อยๆ แล้วก็พยายามอยากไฟท์แบบนี้ เผื่อเขาอาจจะมีเพื่อนมาซ้อนได้ เล่นเหมือนเดิมครับ เดินเกม รู้สึกว่าวันเดอร์จะไปก่อนนะตอนนี้ แต่ว่า timing ป่าเราข้างล่างนะครับ น่าจะได้ป้อมนะ เราไม่ต้องเล่นเอาสุดก็ได้นะ
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
เพราะ ว่า ถ้าเราเล่นสุดเนี่ย มันจะเป็นการเป็นแบบ fight สี่ห้านะครับ ให้ดีนะ ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เคลียร์พอให้ป่าด้านล่างนะครับ เอาป้อมแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราจะเล่นก็ได้นะ ถ้าอยากบวก <laughs> ถ้าคิดว่า fight ไหวนะครับ แต่นี่น่าจะไหวนะ ผมตามมาเก็บคนหลังก่อนเลยครับ จับช้าคน จับคนช้าหนึ่งนาย ยังไงครับ ด้านหลังได้ต่อหรือเปล่าเนี่ย ปล่อยให้มูราดดันยาวๆไป ได้อีกหนึ่งคิว วันเดอร์ได้เนี่ย ได้ ulti แล้วหรือเปล่า ulti แล้วแบบนี้เรียบร้อยผม โอ้โห อ่ะ ง่ายๆครับ ค่อยๆเล่นเอาจังหวะนะ ขี่ว่าจะลาช็อตฉันหน่อย
An enemy has been defeated.
สวยอยู่นะครับ เห็นปะ มูลาดเราก็ไม่ต้องมาเติมนะครับ ถ้า
Your team has destroyed a
มากับเพื่อนก็บอก
There are only bad soldiers.
ดันไปเลย ไม่ต้องมาเติมไฟแบบ เคลียร์ด้านล่างเสร็จแล้วก็เดินมาเติมแบบนี้ คือยังไงมันก็น่าจะไม่ work นะ ดีเอาป้อมไปเลยก็ได้นะครับ เฮ้ย คีร่าวะ คีร่าหิวเกิน หิวเกิน หิวเกิน ตามทันปะเนี่ย ไม่ได้วะ เอลสุแตกฟรีเลยครับช็อตนี้
This is what I live for.
เดี๋ยวถ้าเราได้ทอยนะ เดี๋ยวคีร่าก็จะไม่มาทำเราแล้ว นี่ไง พูดปุ๊บมาปั๊บ เดี๋ยวผมจะเล่น damage เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นฟอสเคตก็น่าจะตามทันยากอยู่นะ
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
เอา damage ปิดไปเลยนะทีเดียว โอ้โห โดนผลักกลับ นี่ไง โดนหมุน เรียบร้อย เปิดของได้นะช็อตนี้ ว่าเราคุม map ไว้ได้ดีมากนะครับ
Those who walk the
ได้ปะ ขอนัดหนึ่งเพื่อนไม่โดนไปแล้ว ถ้าไม่โดนก็ถอยดีครับ เอามูลาดไม่ได้เปิดคลองเหรอเพื่อน เปิดคลองเลย แบบนี้เขาตั้งตั้งตัวทันนะ เอ้ย คีร่าหวัดดีเพื่อน คุยกันก่อน มาคุยกันก่อน จะไปไหน เดี๋ยวผมจะลองสู้หนึ่งหนึ่งดูนะ เฮ้ย <laughs> ติด พุ่งติดแบบนี้น่าจะไม่รอดนะครับ ผมชาร์จดับน้ำไว้ด้วย โอเค ลาก่อนเพื่อน
Should fill my purse.
ห้าคิวไปแล้วครับผม รอมูลาดเปิดคลองนะ สวัสดีครับ
Easier.
ตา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 เรามูลานะ แบบนี้เราค่อยๆทำ wave ไปนะ เพราะตอนนี้ wave ก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ สาม wave อืมอืมอืม
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
เฮ้ย รู้สึกว่าทีมผมจะโถมจบเลยหรือเปล่านะ ยังไงอันติไปแล้ว คีร่าโดดมาทำไมอ่ะ อืม โห เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย สวย คีร่าแตกว่ะ แบบนี้น่าจะจบหรือเปล่านะครับ ยังไง ซาตาบินไปแล้ว บินไปแล้ว บินไปแล้วหรอ เรียบร้อย ช่วยด้วย อุ๊ย โอ้แตกว่ะ โดน เอ็กคิว ไปด้วยนะครับ เฮ้ย โห เอลสูอย่างแม่นเลย เก็บไปได้หนึ่งคิวนะครับ เฮ้ย ฟิกใส่แบบนี้ ยก คอมโบ คอมโบคอมจอย โห น่าจะจบนะครับแบบนี้ จบแบบไม่มีผมอะครับ ยังไงคีร่า ผู้มีความหวังสุดท้ายของทีม ตีบ้านแล้วมูลาดบอก โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ริกเตอร์นะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ